ในรอบเดือนที่ผ่านมาเกิดเหตุการณ์ชาวบ้านในจังหวัดสุพรรณบุรีถูกบริษัท AIS ส่งบิลเรียกเก็บเงินหลักแสน เพราะลูกชายอายุ 13 ปีเล่นเกมคุกกี้รัน เหตุการณ์นี้สร้างความตกใจให้กับผู้ที่ได้รับทราบข่าวสาร ขณะที่อีกหลายพื้นที่ก็เกิดเหตุการณ์เช่นเดียวกัน อีกหนึ่งครอบครัวที่จังหวัดตากก็โดนเรียกเก็บบิลค่าใช้บริการโทรศัพท์มือถือจำนวนเกือบ 600,000 บาท โดยสาเหตุมาจากลูกชายเล่นเกมการต่อสู้ผ่านโทรศัพท์มือถือและมีการสั่งซื้อไอเทมในเกมมาจำนวนมาก เพราะเข้าใจผิดว่าเป็นการเหมาจ่ายรวมกับค่าโทรศัพท์ แต่แท้จริงแล้วเป็นการซื้อผ่านระบบ Google Play ที่เพิ่งเปิดให้บริการไปเมื่อเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมา เนื่องจากบริการนี้ยังไม่เป็นที่รู้จักมากนัก ทำให้หลายคนที่ไม่รู้ใช้บริการไปอย่างรู้เท่าไม่ถึงการ
อย่างที่คือเหมาจ่ายในระบบเหมาจ่าย399ไงก็คือบอกเขาไปว่าแม่ไปจ่ายรายเดือนนะแม่จ่ายแบบ399บาทเขาก็เข้าใจว่า ว่ามันคิดรวมกันไปหมดแล้วไอเราก็ไม่ได้สนใจเพราะคือเราสมัครไว้เราก็คือเราจะล็อกไว้แค่399แต่ทีนี้พอมาจ่ายจริงเป็น 590,000 เราก็ตกใจ
ทางบริษัท AIS ได้ชี้แจงว่าปัจจุบันการใช้บริการเกี่ยวกับแอปพลิเคชันทางอินเทอร์เน็ต หรือการซื้อคอนเทนต์ผ่านทาง Google Play Store ที่ให้บริการโดย Google ได้รับความนิยมสูงขึ้นเป็นจำนวนมาก ซึ่งที่ผ่านมาต้องสมัครหรือซื้อสินค้าและบริการผ่านทางบัตรเครดิตเท่านั้น ดังนั้นเพื่อเป็นการอำนวยความสะดวกให้กับลูกค้า AIS จึงเป็นผู้รับชำระค่าสินค้าและบริการนี้ให้กับ Google Play Store โดยหักจากบิลค่าโทรศัพท์ของ AIS แต่เมื่อเกิดเหตุการณ์ซื้อสินค้าที่มียอดสูงมาจากบริการดังกล่าว ทาง AIS ยืนยันจะไม่เรียกเก็บบัญชีในรอบดังกล่าว กับผู้ใช้บริการที่รู้เท่าไม่ถึงการ และจะมีการปรับปรุงพัฒนาระบบใหม่ เพื่อไม่ให้เกิดเหตุการณ์อย่างนี้ขึ้นอีก
ความจริงมี 2 อย่างชัดเจนมากเลย อันแรกก็คือได้รับแจ้งเข้ามา
ค่ะ
นะครับว่าทำไมยอดสูงนี่ไม่ได้ใช้หรือใช้โดยไม่ตั้งใจนะครับ อันที่ 2 ก็คือว่า pattern เนี่ยค่อนข้างจะชัดเจนว่าการใช้งานอยู่ในระดับหนึ่งและอยู่ๆมันกระโดดสูงไปมาก โดยที่ไม่เคยมีประวัติในการใช้ลักษณะนี้มาก่อน หรือมันสูงไปจนเกินขีดที่มันเป็นการใช้งานทั่วไปได้
ค่ะ
แล้วก็จะหยิบยกเคสนั้นมาทันทีนะครับ ซึ่ง ส่วนมากเลยเป็น postpay นะครับเราก็จะทำการ งดเว้นการเรียกเก็บค่าบริการเพื่อเรียกว่าเป็นการบรรเทาเบาบางปัญหาที่ลูกค้าเกิดการไปใช้แล้วก็ไม่ได้ตั้งใจ
ขณะที่คณะกรรมการกิจการกระจายเสียงกิจการโทรทัศน์และกิจการโทรคมนาคมแห่งชาติ หรือกสทช.ได้เรียกผู้เกี่ยวข้องมาหารือในเรื่องนี้ ซึ่งตามกฎหมายโทรคมนาคมระบุคำว่าบริการเสริม สามารถเรียกเก็บค่าบริการในบิลเดียวกันได้โดยไม่ต้องแยกบิล และอีกกรณีที่ต้องพิจารณาคือการที่ AIS นำข้อมูลลูกค้าไปผูกติดกับ Google ว่าเป็นการกระทำที่ผิดกับกฎหมายหรือไม่โดยจะให้ทีมที่ปรึกษาตรวจสอบและนำเรื่องเข้าหารือในที่ประชุมคณะกรรมการกทค.ต่อไป สิริพร บำรุงนุกูล ข่าวจริง Spring News